สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เอสได้โค้งสุดท้ายของน้องนาวิน เมื่อประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีย่าของน้องบอกว่าน้องมากระซิบบอกที่ข้างหู ติดตามเอสคนมีฝันเลขเด็ดไม่ลับบอกต่อค่ะ แล้วนะคะ เอฟ ซี โค้งสุดท้ายของน้องนาวิน เมื่อเช้าเอสได้ไปติดตามนะคะ แต่ว่าคุณย่าไม่อยู่ เมื่อสักครู่คุณย่าบอกว่าน้องเขากระซิบบอกข้างหูเมื่อคืน ตอนนี้แอดลงคลิปให้นะคะ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที เราจะได้ติดตามกันต่อทั้งงวดนี้เข้า คลิปที่บอกไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ต่องวดก็คือ สองแปดหก แล้วก็ แปดเจ็ด ที่น้องบอก แต่ว่าตอนนี้น้องบอกโค้งสุดท้าย เอฟ ซี ยังทันกันอยู่ไหม แต่แอดก็พยายามที่จะลงคลิปให้ เอฟ ซี นะคะ น้องนาวินเขาบอกตัวเลขกับคุณย่า ก็น่าสนใจอยู่นะคะ เอฟ ซี งวดนี้เป็นตัวเลขที่ หลายคนเขาก็บอกมาเหมือนกันนะคะ กับตัวเลขที่น้องบอกในงวดนี้ เอฟ ซี จะเป็นยังไงเรามาติดตามกันดูนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านที่เขาบอกว่าอยากจะ ได้เลขของน้องนาวินโค้งสุดท้าย ส่วนน้องเต้เต้นะคะ ไม่ได้บอกมาเพิ่มเลย งวดที่ผ่านมาน้องก็บอก ห้าสี่เจ็ด กับ เจ็ดเจ็ด คนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี อาจจะออกย้อนหลังงวดนี้ก็ได้ แต่ว่าน้องนาวินนะคะ โค้งสุดท้ายมีให้ เอฟ ซี ได้ลุ้นกัน เรามาติดตามกันโค้งสุดท้ายตัวเลขของน้องนาวินค่ะ เอฟ ซี อ่า ได้แล้วนะคะ เอฟ ซี น้องนาวินให้ สองศูนย์ กระซิบบอกคุณย่าที่ข้างหู เอฟ ซี นะคะ ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้ว ลองติดตามกันดูนะคะ โค้งสุดท้ายเราอาจจะได้ตัวเลขของน้องนาวินนะคะ เผื่อว่า เอฟ ซี จะไปซื้อทันนะคะ น้องนาวินกระซิบบอกคุณย่าให้ซื้อเลขนี้นะ สองศูนย์ โอ้โห เอฟ ซี น่าติดตามนะคะ น้องเขาบอกโค้งสุดท้าย แต่ว่าเอสก็จะลองไปติดตามดูนะคะ เพราะว่าเลขนี้ก็เป็นเลขที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ สองศูนย์ เป็นเลขของช่างใหญ่ที่เขาบอกว่าอยากให้ถูกกันทั้งหมู่บ้าน โอ้โห เอฟ ซี ติดตามเอสคนมีฝัน ติดตามเพจคนมีฝันตอนนี้นะคะ ก็ติดตามหลายๆคนนะคะ ที่ติดตามดูอยู่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามตอนนี้ แอดจะลงคลิปให้สั้นๆ ได้ดูกันนะคะ เผื่อว่าเราจะได้ไปติดตามกันงวดหน้า ขอให้ เอฟ ซี นะคะ ได้โชคใหญ่ส่งท้ายปี ขอให้เป็นปีทองนะคะ ปีที่ผ่านมา ก็ถือว่าอันไหนที่ไม่ดีก็ทิ้งไป ปีใหม่นี้ขอให้ได้สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เอฟ ซี